สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class เปอร์โยจังโก้ หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
ทางค่ายยักษ์เขียวคาวาซากิมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอย่างต่อเนื่องหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์แบบเครื่องยนต์ไฮบริดหรือพัฒนาเครื่องยนต์ไฟฟ้า รวมไปถึงกับคันนี้ด้วยครับ กับโปรเจกต์ Kawasaki Adaptive รถมอเตอร์ไซค์ที่จะสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวเองได้ในสภาวะการขับขี่ที่แตกต่างกัน โดยโปรเจกต์นี้มีจุดเริ่มต้นจากการที่ทางค่ายคาวาซากิได้มอบหมายให้กับทางสถาบันศิลปะประยุกต์และการออกแบบหรือว่า ไอ เอ เอ ดี พัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่นะครับ โดยมันจะมาพร้อมกับนวัตกรรมทางเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะสามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้กับโมเดลแห่งอนาคตของพวกเขาได้ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ Kawasaki Adaptive รถมอเตอร์ไซค์แนวอเนกประสงค์ที่สร้างขึ้นเพื่อการใช้งานที่หลากหลาย โดยตัวรถนั้นจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่แตกต่าง อย่างเช่นการขับขี่แบบสปอร์ตเพื่อความสนุกเร้าใจ ขับขี่แบบทัวริ่งเพื่อการท่องเที่ยว หรือแม้แต่การขับขี่ในเส้นทางวิบากนะครับ ทั้งหมดนี้อยู่ในคันเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามเจ้า Kawasaki Adaptive นั้นยังไม่ถือว่าถูกวางเป้าหมายไว้สำหรับการผลิตอย่างจริงจัง อย่างน้อยๆก็ในตอนนี้นะครับ แต่ในอนาคตมันก็ถือว่ามีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน ซึ่งจากภาพในการออกแบบที่เราเห็นกันนี้ จะมาพร้อมกับไฟหน้าดีไซน์ล้ำยุค fairing ที่ดุดันเฉียบคม ให้ feeling ทั้งความเป็นสปอร์ต ทัวริ่ง หรือแม้แต่รถวิบากในคันเดียว ทางผู้ออกแบบได้กล่าวเกี่ยวกับการพัฒนาครั้งนี้ไว้ว่า ตัวรถ Kawasaki Adaptive นั้นมาพร้อมกับนวัตกรรมในการออกแบบ ความใส่ใจในรายละเอียด เทคโนโลยีชั้นยอดสำหรับแนวคิดที่ยังไม่เคยมีมาก่อนในตลาดทั่วๆไป การทำงานกับแนวคิดใหม่ๆนั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดีเสมอ ทางทีมงาน ไอ เอ เอ ดี ได้ทำงานของพวกเขาอย่างหนัก และผลลัพธ์ก็ออกมาอย่างยอดเยี่ยม สิ่งต่างๆที่น่าตื่นเต้นเหล่านี้จะถูกนำเสนอให้กับทางแผนกรถมอเตอร์ไซค์ของคาวาซากิต่อไป
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class เปอร์โยจังโก้ หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส